สวัสดีจ้าพี่น้อง มามามาเลี้ยงงัวเป็นหมู่ในเนี่ย กินข้าวไปพร้อมเลี้ยงงัวไปพร้อมพี่น้องเอ้ย มาพี่ จะเอาให้กินนี่ <laughs> คนกินงัวกับอยากน้ำเด้พี่น้องเอ้ย สั่วข้าวปุ้นกินเที่ยงจ้าสั่วข้าวปุ้นมา กับต้มหน่อไม้นี่หน่อไม้ล้างบานนี่ น่ะ อยากน้ำเฮา มาจ้าพี่น้องมา สั่วข้าวปุ้น เลี้ยงงัวคือเก่าแล้วจ้า โอ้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 อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว <laughs> มันหนักหน่อไม้หน่อไม้หน่อใหญ่หลาย อย่างน้ำเฮาแท้ๆ อืมผักขา ผักขาอยู่หลังบ้าน มาพี่น้อง เลี้ยงงัวไปพร้อม แต่มันยัง อืม ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำก็มี คือฝนกำลังจะมาจ้ะจักหน่อยก็งัวเขาคอกดอก กำลังขึ้นมา มาเด้อสั่วข้าวปุ้นเผ็ดๆนี่ แซ่บ เอามายืนบางคนกิน ได้อย่างนั่งนำ เดี๋ยวค่อยกิน มื้อแลงไปหาหญ้าให้กินอยู่ดอก อืม เอา โอ้ยเหียสับ ผักอีเลิศมาแก้ม แก้มผักอีเลิศ จะสั่งเนาะบางบ้าน แก้มผักอีเลิศเข้ากันเข้ากัน ค่ะ